มาก
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันนะครับ นี่ต้มปลาดุกน้ำปลาร้า หรือน้ำปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ไปทวนๆเลย
เอาเลยครับนี่นะครับ มาก
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันนะครับ นี่ต้มปลาดุกน้ำปลาร้า หรือน้ำปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ไปทวนๆเลย อืม
เป็นไง ข้างหลังบ่เอิ้นบ่
เบิ่งเบิ่งตอนปลาดุกตอนปลาดุก
เอาโลด
ปลาดุกอุย
พวกเขาติดมือพี่น้อง
เอา
ผัดหมูใส่สะตอพี่น้อง
แซ่บ
ใส่ถั่ว
น้ำเว้ยนั่งไก่เมียบ่เนี่ย
บังกล้องเขาแล้ว
บางกอก
ครับยัง
อยากเข้ากล้อง
บ่ข่อยจะบังกล้องเขา
โอ้แซ่บคักขนาดพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก มองนี่ละมองแซ่บ
เดี๋ยวจะมือเขาไปตั้งโต๊ะบ่หันน้ำกำลังขึ้น อะ
กินอยู่หันเด้อบอก
เออ เอาเสม็ด
อืม
นั่นบ่ โต๊ะไปตั้งแล้วก็นั่ง เปรมที่นั่งอยู่ในน้ำหันกล่องเอาหันกล่องไปทะเล
พอดีน้ำมาไปพอดี
บ้าบ่ ตอนใหญ่ถ้าปลาดุกว่ะ
อืมกินตอนนี้ไงด้วย ยังแซ่บ เราอยากกินในเบิ่งนั้นบ่เถื่อ
อืม
ผัดดอกกระหล่ำพี่น้องใส่หมูคือเก่า แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ไปกินข้าวเลยท่าน
ท่านพ่อเมียฝรั่งเรากินอันนั้น เรากินตับเป็นกิโลแล้วบ่บ่หั่นได้เต็ม <laughs> แล้วจับสองมือหยั่วจะเลย
อืม
เข้าดอกไม้อัน เข้าดอกกุหลาบติดผมอ่ะ
จังแสบ
อืม
เออเนาะ
ฮัลโหล Eating together. นี่ พี่น้อง ได้ลูกโดดบอก อืม อร่อยมาก
อืม
ครับบอก
เอาแข็งบ่อ้าย
ลิง
อ้ายใส่น้ำหน่อย
น้องให้ตาซ้อนล่าม บอกกับลังเป็นตะปัก เป็นตะเบิง
เออเออโอเคอยู่นั่นแหละ
ล้างไว้เล่นว่า
<laughs> นิ่งบ่ ฮะ
หลานแม่น
นี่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 
เออให้
นี่ยังเลยว่าเขาว่างเลย
นี่ครับ
ผัดหมูใส่สตอพี่น้องไป อืม
ขึ้นมาในเวลาหรอ
น้ำน้ำนิดหน่อย อืม
ต้องกินเลยใช่ป่ะ
ตอนก็หาทำได้ ครับรู้แล้วนะ ทำกินไปเลย น้ำนี่ได้ ผมด้วย น้ำนี่ก่อน เรียกหนาวเรียกหนาวยากเดียว
อ๋อ
หนาวได้
พ่อถ้าเจ้าทายถูกยังไงเงียนก็ได้แต่ มันเบิ่งห้องภูเขาแม่แต่เบิ่งลิง
อืม
ได้ออกมาหนาวของเขาเลยหนาวแล้ว
ปลาระยะมันกัดมัน กัดเราเว้ย พุ่นเฮ้ยพุ่นทั้งหัวเจ้าไอ้
อะไรยังไม่แง่มัน
เราประกาศมาแล้ว
ไอ้หน้าบ้านเร็ว เข้าแถวหลังเนี่ย
อยาก
ยอดพี่น้องครับครับ